ด่านศุลกากรจันทบุรีรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีทั้งหมดติดกับกัมพูชาที่จังหวัดพระตะบองและจังหวัดไพลินในเรื่องระยะทางเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะจากพรมแดนมาถึงตัวที่ทำการด่านเนี่ยในการเดินทางก็มี หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับแล้วแต่ละจุดผ่านแดนเนี่ยก็ถนนหนทางเนี่ยก็ลำบากนะครับ แล้วก็ห้องประชุมเราก็คับแคบเนี่ย การที่จะเชิญเจ้าหน้าที่มาประชุมเนี่ยกว่าจะรวมตัวกันได้ลำบากมากนะข้อสั่งการเรื่องด่วนเนี่ยไม่ทันเหตุการณ์
ก็ยังมีเรื่องของปัญหาที่เจ้าหน้าที่บางส่วนไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้เกิดอุปสรรคในการบริหารงานมากมาย แต่ด้วยยุคนี้ นวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการสื่อสารมีการพัฒนาขึ้นมาก ด่านศุลกากรจันทบุรีจึงได้นำเทคโนโลยีการประชุมออนไลน์มาใช้แทนการประชุมรูปแบบเดิม
อามช่วยนัดพวกเราอ่ะพวกที่อยู่เวียนพักด้วย ประชุมทางไกลนะ
ค่ะห้องประชุมด่านนะคะ
ครับโอเค ครับครับผม
โอเคค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาเรื่องข้อจำกัดด้านระยะทางและพื้นที่รับผิดชอบ ทำให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว คล่องตัว
ฮัลโหลฮัลโหล ประชุมอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับโอเคโอเค
อุปสรรคนิดหน่อยสบายมาก
ผู้ปฏิบัติงานทุกคนของด่านศุลกากรจันทบุรี ได้ศึกษาเรียนรู้วิธีการประชุมออนไลน์ได้โดยง่าย จากอุปกรณ์ที่ตนเองมีอยู่ จนสามารถเข้าร่วมประชุมได้จากทุกพื้นที่โดยพร้อมเพรียงกัน ส่งผลให้การสื่อสารและการทำงานภายในด่านศุลกากรจันทบุรี สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ
ครับจากกรณีล่าสุดเนี่ยที่ท่านผู้ว่าได้สั่งการในเรื่องของการพบรถลักลอบนี่นะครับจากการประชุมออนไลน์เนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบที่เราสั่งการไปได้ได้รวดเร็วครับ
สวัสดีค่ะนาย
อามอาม ในด่านนะเนี่ยเมื่อกี้ออกจากห้องผู้ว่ามาน่ะท่านสั่งการเรื่องด่วนเลย เดี๋ยวอาร์มช่วยนัดเจ้าที่ชายแดนทั้งสี่จุดนะ
ได้ค่ะ
จัดประชุมออนไลน์นะด่วนเลยมีเรื่องวาระสำคัญที่ต้องให้ติดตามเดี๋ยวประมาณสักสิบนาทีเนี่ยผมจะถึงอาม
อ๋อ จะมาถึงแล้วใช่ไหมคะ
เตรียมตัวเลยด่วน
โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ตามที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่านะครับท่านได้แจ้งกับทางศุลกรแล้วก็ตำรวจแล้วก็หน่วยความมั่นคงฮะว่ารถในในภาพนะครับมีการลักลอบขนเหล้าเนี่ยหนีภาษีผมก็เลยได้มอบหมายให้พวกเราช่วยตรวจสอบว่าพบรถคันนี้เป็นการนำออกจุดผ่านแดนของเราหรือเปล่าฮะย้อนหลังลงไปแล้วก็รายงานให้ผมทราบด่วนนะครับ
จุดผ่อนปลนบ้านสวนส้มไม่มีรถคันดังกล่าวครับครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ตรวจสอบแล้วครับนายที่จุดผ่อนปรนบ้านซับสาลี ไม่พบรถคันดังกล่าวครับ
ได้ตรวจสอบที่ด่านพรมแดนบ้านแหลมปฏิบัติหน้าที่อยู่ไม่พบรถดังกล่าวที่วิ่งผ่านไปมาเข้าออกครับ
ตามที่นายแจ้งมานะครับ ทางช่องผักกาดเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วนะครับไม่ไม่พบรถคันดังกล่าวเข้าออกที่ช่องทางผักกาดเลยครับผม
ขอบคุณทุกหน่วยนะครับผมจะรีบรายงานเรื่องนี้ท่านผู้ว่าทราบโดยด่วนครับ เป็นการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นทำให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
ฝ่ายสืบสวนและปราบปรามด่านศุลกากรจันทบุรีเรามีพื้นที่ความรับผิดชอบกว้าง พื้นที่ตลอดแนวชายแดนความรับผิดชอบของเรามีทั้งงานปราบปรามหาข่าวรวมทั้งการสืบสวนและป้องกันเมื่อสถานการณ์ปัจจุบันมีการเกิดโรคระบาดโควิดระบาดอย่างหนักทำให้มีปัญหาและอุปสรรคในการทำงานปราบปรามอย่างอย่างมากมีการประชุมออนไลน์เข้ามาที่ทำให้การทำงานสืบสวนและปราบปรามของเราเนี่ยซึ่งต้องใช้ การทำงานเป็นทีมการมี ข้อมูลที่ชัดเจนรวมทั้งการทำงานที่รวดเร็วฉับไวเนี่ยทำให้งาน ของเราเนี่ย ผ่านพ้นอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ด้วยดีต้องขอขอบคุณการประชุมออนไลน์มากครับ
ก่อนที่ใช้ระบบนี้นะตอนนั้นเป็นการประชุมที่ว่าต้องเดินทางเข้าห้องประชุมเจ้าหน้าที่ที่มาอยู่จุดผ่อนปลนต่างๆเนี่ยมันไกลการเดินทางไม่สะดวกเส้นทางเป็นหลุมเป็นบ่อบางส่วนก็มีเวรพักจะมาประชุมพร้อมกันเนี่ยแทบจะยากมากเลยแต่เมื่อใช้ระบบ การประชุมทางไกลโดยผ่านระบบซูมแล้วเนี่ยมันผ่านทางโทรศัพท์ทุกคนมีโทรศัพท์อยู่กับตัวหมดอ่ะ สามารถประชุมได้ทันท่วงทีเลยครับประหยัดเวลาในการเดินทางมากขึ้นครั้งสองครั้งแรกเนี่ยอาจจะใช้ไม่ค่อยคล่องแต่มาใช้ได้ครั้งสองที่สามเนี่ยใช้ได้คล่องหมดแล้วเพราะโทรศัพท์เนี่ยมันใช้ง่ายไม่ได้ยุ่งยากเลย
ต่อมายิ่งสร้างความเชื่อมั่นในระบบการประชุมออนไลน์ของเรามากขึ้นไปอีก
เมื่อมีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลก การทำงานภายในองค์กรสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง จากการที่เจ้าหน้าที่ทุกคนคุ้นเคยกับการประชุมออนไลน์เป็นอย่างดี
โครงการนี้เปรียบเสมือนเพชรของด่านศุลกากรจันทบุรีที่ถูกนำมาใช้ได้จริง เป็นวิธีการที่สะดวกต้นทุนต่ำ ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากร ซึ่งสามารถเป็นแนวทางให้กับด่านอื่นๆ ที่มีปัญหาทางกายภาพที่คล้ายคลึงกันครับ
ด่านศุลกากรจันทบุรีสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์